ตอบอย่างนี้สองระดับ อันที่หนึ่งก็คือว่าเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง ถ้าเราอยากเห็นความเท่าเทียมในการทำงานหรือว่า equal rights to work ไม่ว่าจะเป็นสุราโอท็อปของไทยรักไทย หรือสุราก้าวหน้าของก้าวไกลก็มีความคล้ายกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมยังเชื่อว่าถ้าเราเอาประชาชนเป็นที่ตั้งว่าอยากให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมครับหรือเรื่อง marriage equality สมรสเท่าเทียมก็เห็นท่านนายกเดินผ่าน เห็นคุณเศรษฐาเดินผ่านลอนของทำเนียบรัฐบาลมาสนับสนุนในเรื่องนี้ แล้วก็เป็นเรื่องที่เขาพูดมาโดยตลอดถ้าเข้าใจว่าทำมาตั้งแต่ยังเป็นเอกชนด้วยซ้ำก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราทำได้ คือมันไม่ใช่เราอย่าคิดว่าประเทศไทยมันมีแค่นักการเมืองหรือประเทศไทยมันมีแค่พรรคการเมือง มันไม่ใช่แค่ต้องแบบ competitor สู้กับ competitor ในโลกเอกชน แต่ว่ามันมีประชาชนที่จะได้รับผลประโยชน์ อันนั้นน่าจะเป็นเรื่องหนึ่ง อันที่สองเนี่ยผมยังคิดถึง การสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีต่างประเทศสองคนที่มาที่อเมริกาเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมา นั่นก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศจีน แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกา ที่บอกว่ายอมรับว่าโอเคมันมี differences แต่ dialogue เท่านั้นที่จะทำให้ไอ้ differences นั้นมันไม่ไปมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้อง คิดเป็นพรรคฝ่ายค้านที่จะล้มรัฐบาลลูกเดียวโดยที่ไม่ได้เห็นหัวประชาชนหรือเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็จะพยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด ถ้าไม่เห็นด้วยก็คือไม่เห็นด้วย ก็คือค้านเต็มที่อภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือไม่มีออมมือ ก็คือตรงไปตรงมา เพราะว่าเราเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง ผิดก็ว่าผิด ถูกก็ว่าถูก ถ้าทำได้ดีก็ยินดีที่จะชมไม่ได้เกินอาย แต่ถ้ามันผิดหรือเราสามารถที่จะ offer ทางเลือก หรือว่า offer alternative Thailand ที่มันดีมากกว่าที่รัฐบาลทำอยู่ ก็ผมไม่เห็นว่าทำไมจะไม่ทำ